ก็สวัสดีนะครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ นะครับจะมารีวิวเหรียญ พระป่าวัดหางน้ำนะครับซึ่งมีประสบการณ์แล้วนะครับนี่คือ เหรียญอัปปาก้านะครับลงยาขุดพื้นนะฮะลงยาสีแดงหน้ากากนะครับผม เป็นรายการที่หนึ่งนะฮะถ้าพูดว่ายกลังก็จะเป็นเนื้อเงินนี่แหละนะครับถ้าหากว่าพูดยกลังนะครับ ก็จะมีเป็น อัมบาก้า ลงยาจีวรเฉยๆนะฮะ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นรายการที่หนึ่งและรายการที่สองนะครับผม ก็จะเป็นข้างหลังนี่จะเป็นยันนะฮะ ยันเป็นใบโพนะครับมีประสบการณ์แล้วนะครับเหรียญนี้นะฮะมีประสบการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ขุดพื้นนะฮะลงยาน้ำเงินขอบสีชมพูนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญก็จะเป็น ขุดพื้นลงยาเขียวนะฮะ ขอบแดงนะครับผม เนื้อทองฝาบาทนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเนื้อชนวนนะฮะ อย่างนี้นะครับ30เหรียญนะฮะเป็นกองนะครับกองหนึ่ง30เหรียญจะได้มาอย่างนี้แค่หนึ่งองค์นะฮะแล้วก็ อย่างนี้อีกหนึ่งองค์นะครับ อย่างนี้จะมีมาแค่2องค์นะฮะ30เหรียญนะครับ นี่ครับเนื้อชนวนนะครับบนจะมีแค่นี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นล่างๆนะฮะเดี๋ยวมาดูเนื้อล่างๆกันนะครับ เนื้อทองแดงนี่ผมแบ่งไว้ให้เขาหมดแล้วนะครับ ร่วมทำบุญนะครับเหรียญละ100นะครับอันนี้เป็นทองฝาบาทนะครับ ทองฝาบาทนะฮะแล้วก็จะมีเป็นทองแดง ผิวรุ้งนะครับ หน้ากากอันนี้เป็นงานหน้ากากนะฮะถ้าหากว่าไม่หน้ากากจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับทองแดงผิวรุ้งนะฮะ โอเคครับก็จบสำหรับการรีวิวนะครับใครสนใจนะฮะที่จะ อยากได้ไปครอบครองนะครับก็ติดต่อมาที่ ไลน์แอดไลน์ผมมาได้นะครับ แอดไลน์ทักมาได้เลยนะครับไม่ต้องรอผม รับเพื่อนนะครับก็จะมี หลายอย่างนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัดนะครับก็เดี๋ยวจะโชว์เหรียญนี้ด้วยนะครับ เป็น ชนะจนนะครับเนื้ออัมบาก้านะครับ ชนะจน99นะครับเนื้ออัมบาก้านะครับ ลงยาประจำวันเกิดนะครับอันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะฮะวันจันทร์นะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะฮะวัน พฤหัสนะครับสีแดงไม่มีแล้วนะครับ นี่สีชมพูนะครับ ผมทำใช้เองนะครับสีชมพู แล้วก็จะมีเหรียญนะฮะที่ทำใช้เองนะครับก็จะเป็น นี่นะครับ29เหรียญบนโลกนะครับ เป็น รวยไม่หยุดนะครับ เนื้อนวะนะฮะสร้างเพียง29เหรียญนะครับอันนี้เป็นเลขโค้ดเบอร์10นะครับ แล้วก็จะมีเป็น นี่ครับ ของแอดคาราบาวนะครับน้าแอดเขาเป็นคน จัดทำนะครับ สวยนะฮะเป็นฉลุนะครับปิดหน้า ฉลุประกอบนะครับผมประกอบ3ชิ้นนะครับมีหน้ากากมีฉลุขอบนะครับแล้วก็ มีเป็นตัวนะครับอันนี้เป็นทองแดงซาตินนะครับผม สีชมพูเหมือนเดิมฮะผมทำเพราะว่าเป็นสีวันเกิดผมนะครับ แล้วก็จะมี นี่ด้วยนะครับเป็น เขาเรียกว่าอายุยืนนะครับ เหรียญอายุยืนนะครับขุดพื้นลงยาครับสวยนะฮะสีชมพูนะครับผมก็ เอามาไว้เองนะครับเพื่อที่จะขึ้นคอเองนะครับสีชมพูนะวันเกิดผมนะครับก็จะพอมี สีส้มอันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นสีแดงฮะ อันนี้เลขตองสองนะครับเลขสวยนะครับ ก็เลยไปเลี่ยมเอาไว้ถามว่าได้ขึ้นคอไหมยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ พอรวยก็พอมีบ้างนะครับผม นะครับ ก็จะมี เหรียญนี้ด้วยนะฮะ สวยนะครับดูครับ ลงยาธงชาตินะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับรุ่นนี้นะฮะ เพราะว่าเขาสร้างน้อยจริงๆนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหล่อที่ระลึกอายุ99ปีนะครับหลวงปู่พัดนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญแจกนะครับแจกศูนย์นะครับผมแต่ว่าสวยฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับก็จะมีแบบ ไม่ตัดช่อนะครับนี่ครับไม่ตัดช่อนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเนื้อสตะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะฮะ ต้องดูเลขโค้ดนะฮะ168นะครับ เลขดีนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับผม3เหรียญที่ผมเช่ามานะครับ ก็อยากให้ดูอันปาก้านะครับอันนี้คืออันปาก้าลงยานะครับลงยาจีวรนะสวยฮะ เหรียญหล่อนะครับผมไม่ใช่เหรียญปั๊มนะครับ ดูทองแดงไหมครับนี่ฮะทองแดงฮะขนาดเนื้อล่างๆนะครับ ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ หายากอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนแบ่งเท่าไหร่นะครับ สร้างน้อยฮะ